มาเจ้า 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 วันนี้เสนอเมนูน้ำพริกหนุ่มกับผักลวก ก๋างเดือนจะอี้นะเจ้าเนาะ ต้องน้ำพริกกับผักลวกเท่านั้นเจ้า <laughs> กิ๋นจิ๊นกิ๋นป๋านี่บ่ได้นะเจ้า ก๋างเดือนนี่นะ เน้นผักเน้นไม้นะเจ้า มา เดี๋ยวเฮาจะมาทำน้ำพริกหนุ่มแบบง่ายๆ ก่อนอื่นก็เอาหอมขาว หอมแดง พริกหนุ่มไปจี่ ไปเผาหื้อสุก แกะเปลือกดำๆ ออกหื้อหมดเนาะ ตึงหอมขาว หอมแดง แล้วก็พริกหนุ่มของเฮา จากนั้นก็เอามาต๋ำรวมกั๋นหื้อมันแหลวๆ ถ้าปี้น้องบ่สะดวกต๋ำนะ เอาใส่เครื่องปั่นก็ได้นะ แม่กิ๊วว่ามันเข้าท่าดีหอ ปรุงด้วยชูรสกับน้ำป๋า เต้าอี้ก็เสร็จเรียบร้อยละเจ้า เยียะกั๋นง่ายๆ เนาะ น้ำพริกบ้านเฮา ว่าใผชอบป๋าห้าก็ใส่ป๋าห้าลงไปก็เป๋นน้ำพริกป๋าห้า ใผชอบน้ำปูก็ใส่น้ำปูลงไปก็เป๋นน้ำพริกน้ำปู แล้วแต่คนมักคนชอบเลยเนาะ มา น้ำพริกเฮาเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาจะมาลวกผักกั๋นต่อ ผักของแม่กิ๊วนี่ก็จะมีหมากถั่ว มะเขือ แครอท ผักกาด ใผมักผักอะหยังก็เอาผักหั้นมาลวกได้เลยเน่อ อ้อ แหมอย่างหน้านี่ก็ตึงป๊นหน่อไม้เนาะเจ้าเนาะ หน่อไม้ต้มอยู่นี่แหมเป๋นปิ๊บ โอ้โห มาจัดจานกั๋นเลยเจ้า ดูกับไข่ต้มเนี่ยคือ มา พร้อมรับประทานละ มากิ๋นข้าวแลงกั๋นเจ้า